GaewPatty Eat Me Raw Vegan Thailand สวัสดีค่ะ วันนี้แก้วจะชวนเพื่อนๆมาทำบะหมี่แห้งหมูแดง vegan ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มต้นวิธีทำซอสหมูแดงนะคะ
What do you feel?
ค่ะ เพื่อนๆใส่ในครกได้เลยนะคะ ส่วนผสมมีอบเชย เกลือชมพู พริกไทยดำ พริกไทยขาว โป๊ยกั๊ก รากผักชีค่ะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ
Love, love, I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it.
ค่ะ เมื่อตำละเอียดแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ หอมมากเลยค่ะ
Seeing eyes of mine, you see, there are no
ค่ะตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ
in this desert I can look at you with love. Seeing
ซอสเห็ดหอมค่ะ
can you stay and I will grow, go the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it.
ค่ะ ตามด้วยน้ำมันงาและน้ำผึ้งค่ะ
Strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to
ตามด้วยซอสมะเขือเทศ แล้วก็ซอสพริกค่ะ
I would like to go with you into the stream. Please don't deny your love makes me feel alive. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong.
ค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว และก็น้ำตาลอ้อยค่ะ
Fix it, fix it.
ความหวานเพื่อนๆค่อยๆเติมก็ได้นะคะ แล้วปรับรสชาติเอา
We're doing wrong, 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 but I'll try and to change it.
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็ชิมรสชาตินะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ ชอบเค็มชอบหวานนะคะ วิธีที่2นะคะ ที่ทำหมูแดงค่ะ ไม่มีหมูนะคะ แก้วใช้เริ่มต้นนะคะ กระเทียม ค่ะ ตามด้วยถั่วชิกพีนะคะ แล้วก็ถั่วอัลมอนด์ค่ะ
Beside, I don't know where
ใส่ส่วนผสมทั้งหมดในโถปั่นได้เลยนะคะ เตรียมพร้อมจะไปปั่นค่ะ ค่ะ ตามด้วย บีทรูทนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันนะคะ
Strong, we're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong.
ค่ะ แก้วใส่น้ำมันมะกอกนะคะ มา1ถ้วยนะคะ 1ถ้วยเล็กนะคะ
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this
ค่ะ ใส่ซอสหมูแดงที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นำส่วนผสมทั้งหมดไปปั่นได้เลยค่ะ ตาดา เสร็จแล้วค่ะ สีหมูแดงน่าทานมากมากค่ะ สีแดงเลย
But I'll fix it, fix it.
ต่อไปวิธีการทำเส้นบะหมี่ไข่ค่ะ
Strong, strong, we're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my street. I would like to go with you into the stream. Please don't deny your love makes me feel.
ค่ะ แก้วใช้ลูกเซียนท้อหรือม่อนไข่นะคะ เป็นลูกผลไม้ที่มาจากฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ รสชาติจะมันๆนะคะ มีรสชาติออกหวานมัน
I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong,
ค่ะ เริ่มต้นก็ปอกเปลือกนะคะ ให้หมดนะคะ
I wanna be loved by you.
ค่ะ แล้วนำไปขูดเป็นเส้นนะคะ
Seeing eyes of mine, what do you feel beside?
I don't know where we're gonna fly like you did sometime.
ง่ายไงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เส้นบะหมี่ไข่ค่ะ ทำจากลูกเซียนท้อหรือม่อนไข่นะคะ หาซื้อได้ในออนไลน์เลยค่ะ ค่ะ ต่อมาเราจะเตรียมผักนะคะ เช่นผักปอกฉ่อยนะคะ ผักกาดกวางตุ้ง เราจะเน้นทานสดเลยนะคะ นี่แก้วซื้อมาเป็นไร้สารนะคะ ไร้สารพิษนะคะ ค่ะ ค่ะ ต่อไปต้นหอมนะคะ เราซอยเลยค่ะ
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my street. I would like to go with you into the stream. Please don't
ค่ะ ต่อไปใส่ตังฉ่ายนะคะ โรยหน้าบะหมี่แห้งเลยค่ะ ชอบมากก็ใส่มากได้เลยค่ะ ชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะ
Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love,
ค่ะ ต่อไปวิธีการจัดจานสวยหรูมีสไตล์ในแบบง่ายๆนะคะ เริ่มต้นนะคะ เราจะเตรียมปั้นหมูแดงแล้วค่ะ จากถั่วชิกพีและถั่วอัลมอนด์นะคะ มาปั้นให้เป็นทรงเลยนะคะ แล้วก็วางแต่งจานบนหน้าบะหมี่แห้งได้เลยค่ะหน้าตาน่าทานมากค่ะ สีน่าทานจริงๆ สีแดงเลยค่ะ
Seeing eyes of mine.
ค่ะ ต่อไปเราก็โรยนะคะ ด้วยผักนะคะ บอกฉ่อย ที่เราหั่นเตรียมเอาไว้นะคะ ตกแต่งให้สวยงามเลยค่ะ
Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll Trying to fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll change it,
ค่ะ เสร็จแล้วก็ราดนะคะด้วยน้ำซอสนะคะ น้ำซอสหมูแดงที่เราทำไว้แล้ว
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay? And I will
โรยหน้าด้วยต้นหอมที่ซอยไว้แล้วค่ะ
gardens of Babylon. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll fix it, fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my streets. I would like to go with you into the stream. Please don't deny your love makes me feel alive. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll fix it, fix it.
ตาดา เสร็จแล้วค่ะ บะหมี่แห้งหมูแดงแบบ vegan มังสวิรัตินะคะ น่าทานมากค่ะ รสชาติอร่อยมากค่ะ confirm ค่ะ มีประโยชน์ อร่อย สุขภาพดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบสไตล์ healthy healthy นะคะ ด้วย Edible Vegan Art นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด subscribe ในช่อง GaewPatty วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ค่ะ